มาดูข่าวนี้กันบ้างนะครับ ความปวดหัวของคุณพ่อคุณแม่จริงๆนะครับในช่วงโควิด -19 เนี่ยต้อง เรียนออนไลน์กับลูกนะครับ ลูกเนี่ยเรียนก็ปกติอยู่โรงเรียนก็จะแบ่งเบาภาระไปได้นะครับ คุณครูก็จะสอนนะครับ และก็ในเวลากลางวันก็จะมีเวลาทำอย่างอื่น แต่นาทีนี้เนี่ยต้องมารับบทเป็นคุณพ่อคุณแม่ บางคนบอกถึงขั้นว่ากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ใจยักษ์ไปเลยนะครับ ต้องมาสอนหนังสือของลูกๆไปด้วยในการเรียนออนไลน์นะครับ เรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าผู้ปกครองเนี่ยถึงกับมึนเลยนะครับ เพราะว่าเพจ รักลูกคลับเนี่ยเปิดเผยการบ้านของนักเรียนชั้นป .4 นะครับ มีคำถามครับโจทย์คือ It is a thin and dense membrane that is on the outer surface of a bone แปลเป็นไทยก็คือส่วนประกอบใดนะครับที่เป็นแผ่นบางอยู่นอกกระดูกกะโหลกศีรษะ โดยมีคำตอบให้เลือก 3 ข้อครับ มี choice ให้เลือก 3 ข้อครับ choice ข้อแรกก็คือ periosteum ภาษาไทยคือเยื่อหุ้มกระดูกนะครับ choice ที่ 2 คือ cancellous bone แปลว่ากระดูกเนื้อโปร่ง และ choice ข้อที่ 3 ก็คือ compact bone กระดูกส่วนแข็ง พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมการบ้านเด็กป .4 ยากจังนะครับคำถามคือว่าส่วนประกอบใดเป็นแผ่นบางอยู่นอกกระดูก ของกะโหลกศีรษะ แผ่นบางอยู่นอกกระดูกกะโหลกศีรษะ ประมาณ <laughs> ไม่แน่ใจ ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ มีคำตอบให้เลือก3ข้อดังนี้ครับ แน่นอนครับ คุณแม่ตั้งคำถามคุณพ่อคุณแม่ตั้งคำถามว่าโอ้โหยากไปไหมเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นข้อสอบของป .4 ทางด้านเพจ Infectious นะครับ ออกมา เฉลยคำตอบครับว่า นี่คือวิชากายวิภาคศาสตร์ของนักเรียนแพทย์ใช้เรียนกันนะครับ ศัพท์เหล่านี้ก็เป็นศัพท์ของทางการแพทย์เช่นเดียวกันนะครับไอ อะไรเนี่ยไอ periosteum cancellous bone compact bone เนี่ยเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับ อยู่ในวิชากายวิภาคศาสตร์ครับ นักเรียนแพทย์เนี่ยใช้เรียนกัน ข้อความระบุเลยนะครับว่านี่การบ้านป .4 นี่มันวิชากายวิภาคศาสตร์ Anatomy นักเรียนแพทย์ปี 2 เฉลย periosteum นะครับ คือส่วนประกอบของบริเวณ แผ่นบางที่อยู่นอกกระดูกของกะโหลกศีรษะครับ เฉลยก็คือ periosteum นะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่เป็นแผ่นบางอยู่นอกกระดูกกะโหลกศีรษะ นี่เป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์นะครับ นี่เพจดังออกมาเผย และขณะที่คอมเมนต์นี่ก็โอ้โห มาทายมาช่วยกันทำโจทย์อันนี้นะครับ ทนายรณรงค์ก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกการออกข้อสอบยากจนเด็กทำไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าลูกครูเก่ง เพราะถ้าให้เด็กออกข้อสอบ เชื่อว่าครูก็ทำไม่ได้ นี่นะครับบางคนบอกความเห็นส่วนตัวคิดว่าการบ้านไม่ควรเป็นการเก็บคะแนนของนักเรียน บางครั้งกลายเป็นการวัดความรู้ของพ่อแม่แทน เนื่องจากบางคนให้พ่อแม่ทำการบ้านแทนนะครับ และคิดว่าการบ้านไม่ควรเยอะสร้างความเครียดให้พ่อแม่และก็เด็กด้วยนะครับ นี่นะครับ คอมเมนต์เนี่ยโอ้โหคือฮาเลยครับต้องบอกว่าบางทีเนี่ย มันก็วัดความรู้เหมือนกันนะครับหรือว่าคุณครูคนออกข้อสอบรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนทำก็เลยออกให้ยากๆซะหน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับ หวังว่าเร็วๆนี้คงจะได้เปิดเรียนกันนะครับเพื่อจะกลับไปสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ